นั่นแหละกล่องแดงๆอ่ะกล่องแดงๆพี่นั่นแหละกล่องแดงๆเห็นไหมไอ้ต้องมาหยอดเงินใส่เนี่ยเนี่ยนะกล่อง
อ๋อเขียนว่ากล่องแสดงความคิดเห็นน่ะ
กล่อง คิดเห็นอะไรพี่กล่องใส่ตังค์ก็ชัด
นี่เป็นตู้หรือกล่องแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับความพึงพอใจของผู้ประกอบการต่อพนักงานผู้ให้บริการยกตู้สินค้าของกรมศุลกากร และภาพที่เห็นนี้ก็เป็นหลักฐานที่ตัวแทนผู้ประกอบการส่งออกใช้เป็นหลักฐานว่าที่ผ่านมาพวกเขาถูกเรียกรับเงินกินเปล่านอกจากค่าธรรมเนียมเป็นเงินรวมกันกว่า สี่ร้อย ล้านบาทต่อปีแม้ว่าจะเคยร้องเรียนไปแล้วแต่ปัญหาก็ไม่ได้รับการแก้ไข
พี่คอยดูดีๆอ่ะเวลาเขายื่นเขายื่นตังค์ให้
เออตามที่จริงไม่น่าไม่จ่ายไม่ต้องจ่ายก็ได้ก็ต้องยกให้เรา แต่ที่ไม่จ่ายเขาไม่ยกให้
ถ้าเป็นถ้าเป็นของอย่างแหลมฉบังอย่างท่าเรือไอ ยูนิไทยอะไรพวกนี้พี่คือ เขาจะไม่มีมาแบบนี้เลยอ่ะ
คำว่าสินน้ำใจนี่หมายความว่า เป็นสิ่งที่เราจะให้เขาเท่าไหร่ก็ได้ นะคะแต่ทางท่าเรือเนี่ยเขาเรียกเก็บอย่างถ้าเผื่อเราจะต้องการไปรับตู้ใบหนึ่งนะถ้ามันอยู่ข้างล่างและมีตู้สิบใบซ้อนอยู่เนี่ย เขายังเรียกเก็บใบละร้อยอ่ะสิบใบเสียพันหนึ่งถ้าเราไม่จ่ายเขาเราก็ไม่ได้ขึ้นตู้
และในกรณีนี้ไปถึงที่ลานแล้วเนี่ยยังจะต้องไปเสียค่าผ่านลานนะครับ หมายความว่าผมเอารถเข้าไปในลานที่คุณวางตู้นั่นแหละเพื่อที่ให้จับตู้เปล่าลงเนี่ยผมต้องเสียอีกหนึ่งร้อยยี่สิบบาท นะครับ
ไม่มีใบเสร็จ
ไม่มีใบเสร็จ
เพราะฉะนั้นการสูญเสียเวลาพวกนี้เนี่ยมันจะเกิดค่าใช้จ่ายต่างๆเกิดขึ้น ซึ่ง ค่าใช้จ่ายพวกนี้ก็จะเป็นภาระของผู้ประกอบการนะฮะผู้นำเข้าผู้ส่งออก
ทีมข่าวสามมิติจึงทดลองเข้าไปตรวจสอบที่ท่าเรือกรุงเทพหรือท่าเรือคลองเตยที่เป็นจุดที่กรมศุลกากรให้ผู้ประกอบการส่งออกและนำเข้านำตู้คอนเทนเนอร์และตู้สินค้าไปพักไว้เพื่อลำเลียงออกไปประเทศปลายทาง ซึ่งหากเป็นการส่งออกสินค้าบรรดาผู้ประกอบการก็จะใช้รถเทรลเลอร์บรรทุกตู้คอนเทนเนอร์เข้าไป วันนี้เราไปกับรถบรรทุกตู้คอนเทนเนอร์สินค้าคันหนึ่งเพื่อไปดูว่าจุดที่พวกเขาต้องจ่ายเงินกินเปล่าให้กับเจ้าหน้าที่ประจำด่านนี้อยู่ตรงไหน จะเห็นว่าวันนี้ก็จะมีรถบรรทุกสินค้ามาต่อแถวเพื่อนำตู้ไปยกวางในลานสินค้าเหมือนทุกวัน หลังจากดำเนินการตามพิธีการทางศุลกากรแล้วสินค้าที่จะผ่านเข้าไปตั้งวางหรือพักไว้ในลานสินค้ารอส่งออกได้ต้องมีหลักฐานเป็นเอกสารมาแสดงกับเจ้าหน้าที่ที่จุดยก แต่จุดที่จะต้องหยอดเงินหรือเสียเงินกินเปล่าจะอยู่ที่จุดนี้คือลานซีเราจะเห็นรถยกตู้อยู่ และเรายังพบด้วยว่ารถขนสินค้าทุกคันที่เข้ามาจะต้องนำเงินไปจ่ายให้กับคนยกตู้สินค้าด้วย ซึ่งเมื่อรถเทรลเลอร์บรรทุกตู้เข้าไปแล้วก็จะนำใบขนไปแจ้งกับรถยกให้มายกตู้คอนเทนเนอร์ลงลานสินค้าจุดนี้เองที่จะถูกเรียกเก็บเงินกินเปล่าเป็นค่าธรรมเนียม
ตรงไหนลูกพี่
แต่ตอนแรกเราทำทีไม่จ่ายให้ทันทีคนขับจึงส่งสัญญาณให้รู้ว่าต้องทำตามธรรมเนียมปฏิบัติคือแบมือยื่นมาที่ทีมงานของเรา อานนท์ศรีเปลี่ยนจันทร์ข่าวสามมิติรายงาน
นี่เป็นความจริงที่เกิดขึ้นที่ท่าเรือคลองเตยมานานเต็มทีนะครับกลุ่มผู้ประกอบการก็สงสัยนะครับว่าขั้นตอนการส่งออกที่ผ่านศุลกากรมาแล้วมาเจอปัญหาแบบนี้สุดท้ายแล้วจะแก้กันอย่างไร ท่าเรือคลองเตยจะรับผิดชอบหรือกรมศุลกากรจะทำอย่างไรผมต่อสายไปที่ท่านรองอธิบดีกรมศุลกากรนะครับคุณยุทธนาหยิมการุณนะครับท่านอธิบายเรื่องนี้กับเรานะครับท่านรองยุทธนาสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ท่านรองยุทธนาครับตกลงว่าขั้นตอนที่มีคนมาเรียกเก็บเพื่อให้มันเร็วขึ้นเนี่ยที่ว่ากล่องรับความเห็นที่เห็นเมื่อสักครู่นี้เนี่ยมันเป็นกล่องของกรมศุลหรือของท่าเรือที่ทำกล่องนี้ไว้ตรงนั้นครับ
คือในเบื้องต้นก็ยืนยันกล่องนั้นคงไม่ใช่ของกรมศุลกากรนะครับ
ครับ
แต่ว่ากระบวนการนำเข้าส่งออกเนี่ยโดยเฉพาะท่าเรือเนี่ยจะต้องผ่านคือมีสองหน่วยงานที่ร่วมกันอยู่นะครับ
ครับ
หน่วยงานของการท่าเรือแล้วก็ของกรมศุลกากรนะครับ
ครับ
แล้วก็จะมีบริษัทขนส่งรับสินค้าไปส่งลูกค้านะครับ
ครับ
ถ้าส่งออกก็จะมีบริษัทขนส่ง นะครับคือจะผ่านขนส่งแล้วก็มาศุลกากรนะครับแล้วก็ผ่านการท่าเรือแล้วขึ้นเรือไปในกรณีของขาออก
ครับ
ถ้าขาเข้าก็ลงจากเรือมานะครับแล้วก็ผ่านการท่าเรือนะครับ แล้วก็ผ่านศุลกากรแล้วก็ออกไปส่งสินค้าให้ลูกค้าครับในขั้นตอนปกติครับ
ครับ ในกรณีแบบนี้เนี่ยเขาก็ ทำตามกระบวนการทางศุลกากรหมดแล้วแล้วคอนเทนเนอร์ก็มารอเพื่อที่จะลงเรือเนี่ยแต่ว่าพอจะยกลงจากรถบางทีสินค้ามันจะเสียง่ายเขาก็อยากจะให้ทำตามขั้นตอนโดยไม่ต้องจ่ายส่วยเลยเพราะว่าเขาจ่ายกันมาไม่รู้เท่าไหร่แล้วเนี่ยนะฮะหมดไปเท่าที่ตัวเลขของหกสมาคมเนี่ยก็ สี่ห้าร้อย ล้านต่อปี ท่านทิบดีท่านรองทิบดีจะจะแก้ปัญหาตรงนี้ยังไงครับตอนนี้เขาร้องเรียนมาแบบนี้
ผมขอแยกเป็นสองส่วนนะขอแยกเป็นเรื่องก็เรื่องของขาเข้าก่อนเนี่ย
ครับ ครับ
ในของของศุลกากรนะครับยืนยันไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นยกเว้นค่าภาษีที่ต้องเสียนะครับ
ครับ ครับ
คือของเมื่อลงจากเรือนะครับจะเป็นข้อตกลงระหว่างเซอร์เวย์กับบริษัทขนส่ง นะครับ
ครับ
แล้วก็จะนำสินค้ามาลงสถานที่ที่จะเก็บภาษี
อืมครับ
ซึ่งขั้นตอนตรงนี้ก็จะเป็นหน้าที่ของของการท่าเรือนะครับ
ครับ
ส่วนของขาเข้าเนี่ยกรมศุลกากรเนี่ยเราใช้ระบบบริหารความเสี่ยงเราจะตรวจประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
อืม
กรณีที่ที่ไม่ติดเรดไลน์นะครับ ผู้ประกอบการก็สามารถนำสินค้า ที่ตรวจปล่อยจากศุลกากรไปได้เลยนะครับคือไม่มีการพบเจ้าหน้าที่เลยนะครับ
ครับ ครับ
ถ้าเป็นเรดไลน์นะครับสินค้าเหล่านั้นต้องให้มาเจ้าหน้าที่ตรวจนะครับ
อืม
ก็จะเป็นหน้าที่ของตัวแทนการนำเข้าคือชิปปิ้งนะครับ
ครับ
ไปประสานการท่าเรือ แล้วก็จะนำตู้เนี่ยมาให้เราตรวจ นะครับ
ครับ
คือคือระหว่างการตรวจยืนยันตรงนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายแน่นอนนะครับ
อืม
เราเป็นการตรวจตามปกติแต่ส่วนนี้
ถ้าใครมาเรียกเราในขั้นตอนนี้แปลว่าผิดกฎหมายหมดนะฮะถ้ามีถ้าเกิดมี ปกติจะไม่มี
คือคือคือถ้าก่อนถึงกรมศุลกากรเนี่ยนะครับคือก็เป็นหน้าที่ของของการท่าเรือนะครับที่จะนำเอ่อผู้ผู้ชิปปิ้งก็ประสานการท่าเรือนำ
ครับ
นำตู้คอนเทนเนอร์มาให้เราตรวจ
ครับ
นะครับต้องแยกส่วนกันนะครับหลังจากตรวจเสร็จศุลกากรเสร็จแล้วเราก็ให้ขนส่งออกไปจากท่าเลย
อืมครับ
ก็ยืนยันตรงนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรแน่นอนนะครับ
ครับ
นะครับส่วนขาออกก็เช่นเดียวกันขาออกก็นำเข้ามาจาก ข้างนอกท่าเรือนะครับเข้ามาก็จะมาวางกองที่ลานตรวจนะครับสินค้าสินค้าออกส่วนใหญ่ของกรมศุลกากรเนี่ยเราจะ
ครับ
มีโปรไฟล์คือยกเว้นการตรวจส่วนใหญ่เนื่องจากว่าไม่มีภาษี
ครับ
นะครับเราต้องอำนวยความสะดวกให้รวดเร็วที่สุดในการที่จะให้ผู้ส่งออกเนี่ยนำสินค้านะครับไปค้าขายที่ต่างประเทศเลยนะครับ
อืมนั่นสิครับ ครับ
ขั้นตอนจากลานไปท่าเรือไปไปที่ตัวเรือเนี่ยอันนี้เป็นหน้าที่ของการท่าเรือ นะครับที่ต้องเอาตู้สินค้านี้ขึ้นเรือครับ
อ๋อ ครับเพราะฉะนั้นถ้ามาหน่วงมาทำให้ช้าอะไรแบบนี้เนี่ยก็การท่าเรือต้องรับผิดชอบหละตรงนั้นถูกไหมครับไม่ใช่กรมศุล
คือคือคือต้องดูดูดูต้องต้องต้องคุยกันหน่วยงานแต่อย่างก็ตามเนี่ยผมว่าตรงนี้เนี่ย การทำงานคู่ระหว่างกรมศุลกากรและท่าเรือก็ทำมานานนะครับถ้ามีปัญหาลักษณะที่เป็นข่าวเนี่ยก็คงต้องต้องหารือกันแล้วว่าจะหาทางป้องกันกันอย่างไรนะครับในการที่จะไม่ให้มีปัญหาเช่นนี้เกิดขึ้นนะครับแต่ก็ยืนยันว่าศุลกากรตรงตรงตรงนี้ไม่มีการเรียกร้องแน่นอนครับ
อืม ครับ ครับแล้วครับพรุ่งนี้สามมิติจะตรวจสอบต่อนะครับโดยจะส่งนักข่าวเข้าไปดูในพื้นที่อีกทีหนึ่งถ้ายังไงอยากจะให้ทางกรมศุลกับการท่าเรือได้ร่วมไปดูสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับท่านรองอธิบดีครับ
ยินดีครับยินดีครับครับผมครับ
ครับครับขอบพระคุณครับท่านรองอธิบดีครับ
ครับครับครับ
รองอธิบดียุทธนาหยิมการุณนะครับนี่ก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นก็ไม่ใช่เรื่องเล็กเพราะว่าหกสมาคมที่เขาร่วมกันอยู่ในสมาพันธ์เนี่ยเขาเสียหายจริงๆนะครับร้องไปหลายครั้งหลายปีไม่เคยแก้ได้ก็เลยต้องมาบอกกับเราแล้วเอาหลักฐานให้เห็นแบบนี้นะครับหวังว่าจะคงจะนำไปสู่การแก้ไขในอนาคตต้องตรวจสอบกันต่อนะครับ